เข้าไปมาเพื่อ
มอสได้ตัวยังครับมอสโอ้ยฉีกเกสกีมาเลยอ่ะ เฮ้ย ปลาทูปลาชูไปก็
ประตู
ปลาทูปลาทู
ประตู ทุลักทุเลมากเลยฮะ
ใครเนี่ยใครเป็นตัวต้น
ทุลักทุเลมาก
ใคร ตอนอยู่บ้านก็สบายๆอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่ครับ <laughs> มาทำอะไรกันลุง มาทำอะไรกันล่ะครับสองพัน
ค่าเช่าครับค่าเช่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ชวนกันไปไหนอีกแล้ว นี่คืออะไรฮะ
เหยื่อเหยื่อ
เหยื่อ เฮ้ยเหยื่อคนอันนี้ เหยื่อคนเหยื่อคน
เก็บค่าเช่าครับ
เตรียมพร้อมยังพี่
เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมวันนี้พาไปไหนนะบอกไหม
พี่ตู้ให้ไปรับด้วยเอคีรีธารครับ
โปรแกรมเนี่ย
กินทาน
อืม พี่มดเป็นเจ้าถิ่น
เหยื่อยังไม่ซื้อเดี๋ยวแวะซื้อเหยื่อ
เดี๋ยวแวะที่ร้าน
ไปครับไป
วันนี้เราจะไปไหนกันครับพานมดครับ
วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวคาราโอเกะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นเราไปกลางคืนครับ
ไม่คืนเหรอ วันนี้วันนี้ไปพาไปตีน้ำจืดครับ
นี่เราไปลองน้ำจืดกันบ้างเนาะ
น้ำจืดมากฮะ
ไปน้ำเค็มกันบ่อย
บอยครับวันนี้ไปเขื่อนคีรีธารพานมอสเขาบอกว่าเกิดมาเนี่ยยังไม่เคยตีตะกร้อเลย
ๆอ่า
เราเดี๋ยวเราไปหาพานไอพานวัดก่อนฮะ
อ๋อพัน
พานวัดเนี่ยวันนี้ตัวตัวกำเนิดเลยว่าอยากไปตกปลา
อ๋อ
จริงๆพวกเราจะว่างกันพรุ่งนี้อ่าเราก็ต้องเสียสามคนเนี่ยเสียสละเพื่อมันคนเดียว
อ๋อ ครับผม
แต่ตัวมันติดธุระเฉยๆนะ
ผมจริงนะผม ต้องใช้ยังไงใช้อย่างงี้ป่ะ ใช้อย่างงี้
ซื้อแบบสำเร็จเลยแบบพี่ผูกไปแล้ว
น่ะนั่นเลย
เออ
เบอร์แปดอะไรเงี้ย
อันนี้ต้องไปผูกเองนะครับ ต้องแบบผูกไปแล้ว
นี่ไง
ง่ายๆเอออันนี้ แต่นี้มันก็จะทนกว่า
อืม
อ่าแต่ถ้าแบบผูกไปแล้วก็ใช้ได้เลยอยู่ได้จากนั้น เหยื่อ
ไม่รู้พี่บอก
เบอร์อะไรเบอร์อะไรนี่เบอร์อะไร
เบอร์แปดเบอร์เก้า
อ่าเบอร์กำลังสวย เบอร์แปดเนี่ยใช้บ่อยมาก
ตอนตอนกลางวันเราก็จะตกปลานิลปลาบึกปลาสวาย
อ่าบางคืนต้องขึ้นตกตกมาอะไร
ปลาจะเลียเม็ด
นะ ไม่ ปลาปลาจะเลียมเม็ดที่มีแสงไฟวับวาบอะไรแบบอยู่หน้าหน้าทางเข้าอะนะ
แน่นอน นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้มีโซฟานุ่มๆมานะ
นั่นแหละ
โอ้ยผ่านมอสถนัดเลยผ่านมอสชอบไป
เบาได้เบา
เพราะทริปนี้ไม่ได้ตั้งใจตกปลาเท่าไหร่ ทุกทริปแหละเพราะว่าอันนี้อันนี้เราก็ไม่เคยไม่เคยไป ถ้าได้ปลาวันนี้ผมว่าได้ไซส์ใหญ่แน่นอน
อืม
อ่าเชื่อผมน้ำจืดยังไงต้องมีไซส์ใหญ่ขึ้น
ได้ แต่ต้องระวังแต่จงระวังไว้ว่าตัวเองเป็นคนขับรถ
ไซส์เจ็ดขีดอะ ทำไมครับ
ห้ามเมาโดยเด็ดขาด
บอกว่ามาเลยกันแล้วแล้วเราก็มารับอีกหนึ่งพานฮะ
ตู้ครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้มสวัสดีครับ
นี่พานตุ้มครับ
อันนี้พันต้ม
พานหน้าใหม่ครับ
วันนี้ได้สนับสนุนเงินจากแกนะฮะ สามพัน บาทกับคุณตุ้มเนี่ยนะฮะเราถึงได้มีทริปนี้ฮะก่อนก่อนอื่นวางเงินก่อนเลยฮะ
สวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยฮะฝาก
นี่
TikTok ด้วยนะครับ
ฝากช่อง TikTok เลย
ฝากตังค์ด้วย TikTok TikTok ช่องอะไรเออดาว TikTok นะฮะคนนี้ดาว
ติ๊กติ๊กติ๊กต็อก ติ๊กติ๊กต็อกช่องอะไรครับ
ครับ
TikTok
โชคชัยครับปวดใจระยองครับพิมพ์เข้าไปได้ครับผม
คนอื่นเขามีงานข้ามปีคนนี้ไม่มีงานเลยทั้งปี
ไม่นี่โชคไม่ใช่โชคใช้รถแห่นะ
โชคชัยนี่เชื่อเชื่อเมียไหมครับเนี่ย
ไม่ฮะ
อ๋อ
โอ้ยคนคนชื่อโชค
ไม่ได้ไม่ได้
คนชื่อโชคเชื่อเมียทุกคน กระทั่งโชคชัยนี้ก็เชื่อเมียเนี่ยคนเนี้ย
วุ่นวุ่นเลยครับผมอย่างนี้
เชื่อเมียทุกคน
ตายเลยครับผม
เจอเมียทุกคนนะ
เออทุกคน
วุ่นเลยฮะ
ไหนใครบอกว่าเชื่อเมียเจริญมีตังค์เยอะแยะตั้งแต่ผมเชื่อเมียมาเงินหมดกระเป๋าตลอดเช่นเดียว
อืม
เมื่อเมื่อก่อนผมเคยมีอ่ะ
เออทุกวันนี้
แต่ผมคิดจะสู้เมียไงแต่เมียสู้กลับผมเลยไม่มีสักบาทเลยตอนนี้วะ
สีเขียวแล้ว
วันนี้เรามาลดเครื่องเสียงนะครับ โดยรถพันมดนะครับ
เปิดไม่ได้ครับเป็นเครื่องเสียไปแล้ว เปล่าอ่ะ
ออกมาแต่สิบโมงครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ได้เวลาได้เวลาเดินทางจริงๆ
นี่อยู่ประมาณ
จะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
อ้าวใช่ไหม
นี่นี่ในการนี้
อ๋อสิบเอ็ดห้าสี่ครับจะเที่ยงละวันแล้วครับ
โอ้โห
ครึ่งวันของจริงนะครับ
กว่าจะถึงจุดหมายถึงกี่โมงครับ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณ บวกชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ครับก็ไปถึงนู่นประมาณสักบ่ายโมงจะไปสองอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวฝากติดตามตอนต่อไปครับ
เอาคนละมุกเลย
ไม่มีอะไรให้สาวเหลียวแต่มีกระเจียวให้หลงรักครับ
นี่ มาแล้วหนึ่งมุก
ผมไม่เคยทำให้ใครหลงครับเพราะผมส่ง location ให้ตลอด
นี่ แล้วมาเงียบๆด้วยบัตรมอสเนี่ย
เออถ้าคุณหลงในอำนาจคุณจะไปถึงกุบลน่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้
เออ
ดังงี้
นี่เหรอ เสียงยังกระตดเออเออตะกี้ไม่เห็นดังอ่ะ พอพอผมไม่ได้ขอพี่ไม่ได้ขอสามชาพี่
อันนี้นี่รถใครยางรั่วนี่เข้ามานี่ได้เลยนะครับ
เข้าทางไหนครับ
นี่ครับปะยาง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ป่ายางก็ไม่มีใครแก้ให้หน่อยโอ้โหตาย
อ๋อป๋า พอดีไม่เห็นว่าไม่เห็นกล้องไงว่ากล้องไปทางไหนเออ
เออ ไม่ได้เออ
ปวดหัวเลยอันนี้ปวดหัวเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะฮะหมายตกปลา
ใครรถใครลงมาปะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูฮะนี่นี่นี่มาถึงปุ๊บ นี่ที่ปัดน้ำฝนทำงานเลยนี่ นี่นี่ดูข้างพันพันตองพันตอง ดูกระจกหน่อย นี่ นี่เห็นน้ำไหมฮะนี่น้ำจากสวงสวรรค์ <laughs> นี่แล้วก็มีคนตกปลาแล้วด้วยนะฮะตอนนี้
ใช่เปียกเปียกชุ่มหมดเลยครับ
เราได้หมายแต่ตอนนี้ยังลงไปกลางร่มไม่ได้นะฮะนี่ก็จะดูจากกระจกข้างกันรู้เลยครับว่า ตอนนี้หิมะตกแรงมาก เดี๋ยวเลยเดี๋ยวสักครู่ฮะเดี๋ยวนั่งรอบนรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปนี่ น่านน้ำตรงนี้ฮะ เราเห็นหม่องละโอ้โหฝนสาดฝนสาดฝนสาด กล้องกันน้ำออกด้วย เดี๋ยวเจอกันฮะรอแป๊บนึง
โอ้โหฝน ฝนเยอะมากครับผม เจอมรสุมนิดหน่อย
พอดีการเป็นแรง
กำลังทำกางเต็นท์อยู่นะฮะ กางเต็นท์อยู่กางเต็นท์อยู่ โอ้ อ่ะ
เฮ้ยเปียกน้ำเลยนะ
พี่พี่พี่เอาหินอยู่ไหม
ไม่พันอธิบายกัน
ดูบรรยากาศบรรยากาศ
พี่พี่เอาหินอยู่ไหม
อืม
ใครๆก็เอาหินอยู่ทั้งนั้นแหละ
อีเดือดร้อนเหรอ ร้อนกู
ทุลักทุเลมากเลยครับ
ใครเนี่ยใครเป็นตัวต้น
ทุลักทุเลมาก
ใคร ตอนอยู่บ้านก็สบายๆอยู่แล้ว
ไอ้ตากล้องอ่ะเขาต้องขยันเดินนะพี่
ให้ฉันเดินด้วย
แล้วก็แล้วก็ล่อภาพอยู่มุมเดียว
อืม อืม
สองสามที่ไม่ต้องเปิดนะเดี๋ยวดึงขึ้นมากันนี้
แต่ทีนี้เนี่ย
เออดึงให้พอละ ลมแรง รถยังเก่งนะเดินหน้า
รถไฟอ่ะไม่ใช่แล้ว บอลทุบเลยนะ
เนี่ยเป็นเป็น เป็นวันวันผจญภัยที่ดีที่สุด คือมันต้องเจออะไรที่แบบเป็น อะไรลำบากลำบาก
วิทยาทาน
เดี๋ยวรอเข้ามือตัวเองเนี่ย
สมอบุกสู้ชีวิต อ๋อนี่มันล็อกให้เสร็จเลยเนี่ย
ขอบคุณทิฟฟี่นะฮะสำหรับคลิปนี้ที่ เป็นโฆษณาให้เราทุกคนได้ใช้หมดทุกคน
ขวดน้ำมาห้อย ต้องใส่ตะกั่วด้วยป่ะ
ใส่ครับ ใส่ตะกั่วแล้วก็กิฟแล้วก็ใส่ตะกร้อเลยไม่ต้องมีใส่หน้า ตะไคร้แล้ว
ใช่
เออเดี๋ยวเราไม่ดู
นี่เยอะ
เบ็ดมึงอยู่ที่ไหนวัดมดเนี่ย
คำว่าพรานทะเลนี่เก่งนะน้ำเค็มไม่เคยไม่เคยตกน้ำจืดแต่วันนี้งง
ใส่หัวเชื้อเป็นขวดเลยเนี่ย
<laughs> ยิงพันป๋องไอ้พันพันป๋องนี่ไม่เคยเลย ไม่เคยที่ละแก้วเหล้าเลยส่วนมากกับโซดาอยู่ไหนน้ำแข็งอยู่ไหนจะถามแค่นี้
มึงจะอ้างอีกเนี่ยเถียงอีกนะ
มึงเนี่ยเถียงเก่งจริงๆเลยนะไอ้วัดเมื่อแม่บอกเนี่ย
เดี๋ยวต้องฟังผมเข้มดีกว่า
นี่
โอ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ย เยอะแล้ว
เล่นไปสองตัวเลยนะ
ร้องไห้เลยอ่ะ
มันอดนมยัง
ให้มันให้มันทิ้งขวดนมก่อนเนี่ย
เอออดนมเลย
ให้มันลาแม่มันก็ได้
ยังไงก็ถือว่าเป็นแต้มนะ
เอาได้ก็ได้ก็คือได้ไง อ้าวอ้าว
พี่มอสระวัง
พ่อเราทำไรวะพ่อไม่พี่มดพ่อตีไปขั้นเน้นสูงไม่เน้นไกล
ไม่ได้ตังอะไรพี่ต๋องเลย
โอ้ได้สองตัว
อืม
ปลาทูพี่ปลาทู
ดีนะ
ปลาทูปลาทู
เป็นปลา
ปลาทู
ปลาทูพ่อนี่ไงปลาทูอ่ะ
สองไงสองตัว
เขาเรียกปลาอะไรอยากรู้จัก
ปลาสาวอ่ะ
ไม่ใช่
ตะเพียนไหมเนี่ย ใช่ป่ะ รอบรอบพังเลยเนี่ย
เขาไปเอาลูกปลาเดี๋ยวเราไปเอาแม่ปลาเดี๋ยว
ปากดีๆยิ่งกว่าเคยไหนที่อ่ะ
ผ่าน
ไอ้ปลาทูฮะ
โอ้
ไส้เดือนนะเนี่ย
ไกลนะ
สามแต้ม
สามแต้ม
ไม่มี
ไปตามล่าหาปลาทู
แม่
เฮ้ยบางคนอาจจะงงให้ปลาทูลงอะไรน้ำจืด ทำให้ดูแล้วไงปลาทู
พี่มดไม่เอาแล้วเหรอ
ซ่อมเบ็ด ได้ได้ได้ คู่เดียวเบ็ด
ได้โชว์ทีเดียวปลาปลาทู
ปลาทู เบ็ดมีปัญหาเลย เบ็ด
ปลาใหญ่จัดไง ไหนดูการดูการเกี่ยวโฟมหน่อย ถูกไหมเกี่ยวโฟมแบบนี้ ถูกใช่ไหม
พูดเพราะจังถูกใช่ไหมครับ
ได้อีกแล้ว
ปลาทูดูคุณพ่อนะคุณพ่อได้
อีกสองแต้ม
ดูว่าพอได้ปลาทูอ่ะ
สองตัวเลยวิวไปเอา
เอาไอ้นั่นให้พ่อใส่ไป
อืมอ่ะเอวันถือนี่เอ้วิว
ได้ปลาใหญ่
ใครจะใส่ปลามางี้แล้วกัน เดี๋ยวปลาหนู
อ่า
ปลา มาเป็นหญ้าเอาแบบนี้
กิ่งไม้
เราแฝงกับไม้เนี่ยวิว นี่แม่ลมไปคุ้มเลย
โอ้ย ลาบลาบเออ ลาบตะเพียนอร่อย
ทำปลาผ้าทำปลาผ้า
ปลาผ้าใช่ไหม
เออ
ปลาผ้าเป็นไงพ่อปลาดิบอะไร
ปลาดิบ
อ๋อ
กินเป็นช็อตไม่ได้อะพี่อะ
ฮะ
เอาเป็นช็อตอะ
ช็อตยังไง
ปลาไงกินช็อตไง
มุกอะไรมันเล่นมึงอะ ตากล้องเล่นอะไรครับตากล้อง
ทันมอสได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่ ได้แต่แผลอย่างเดียวตอนนี้อันไหนแก้วผมเนี่ยนี่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้แบบนี้ ได้สองตัวเลย
ปลาทูปลาทูอ่ะ พี่ปลาทูปลาทูตลอด
ไหนไหนไหน เขาล่มเขาล่ม
ไอ้เขาหาตะกล้องเพราะตะกล้องไม่ได้กล้องเปียก
ออกไปไม่ได้
ปลาทูครับปลาทู
ข้างล่างนี่ปล่อยเลยไหมพี่มด
ได้ครับจะปล่อยหรือจะเหน็บก็ได้
ถ้าเหน็บเหน็บยังไงเหน็บนี้ป่ะ
นี่บอกเลยครับ
อ่าเหน็บเหมือนกันได้
ปลาน้ำจืดอะปกติฉวยช้ามากนะครับแต่นี่หย่อนไปผมเดินกลับมาไม่ทันถึงเต็นท์เลยฉวยแล้วครับผมวิ่งเกือบไม่ทันนะบอกเลย
โม
นี่ไปเอาเลย นี่นานน้ำนี่ปลาเล็กๆเลยรู้เลย
แล้วคือเขาใส่รองเท้าผ้าใบมาเพื่อ
มอสได้ตัวยังครับมอส
ยังเลยอ่ะ
โอ้ยฉีกเกสกีมาเลยอ่ะ
มามา
นี่ปลาทูปลาทู
โอ้ ย
ไปก็
ประตู
ปลาทู
ประตู
ปลาทู
ประตูสองรอบ
อันนี้มาใหญ่เลยใหญ่เลย
ปลาปลาแถมปลา
โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
หมดแล้ว
อะไรเนี่ยปั้นไปปั้นลำให้ไปปลาเดียวเลย
อืม
ไอ้อ้วนนะลูกแม่เนี่ย เดี๋ยวใครจะเกิด
มาอีกแล้ว
เรื่องแก้วมันถูกไหม
แล้วตกกันอย่างนี้ฮะวิธีการโกงความตาย
ไม่ปอบยาวกองขยะ
โกงเขาไปรั่ว
คงเขาไปรั่ว
อ่าโกงเขาไปรั่วฮะลิ้นไม่เลียอะไรเงี้ย ไม่ได้เลียอะไรเลย
เอารถอยู่นี่
โอ้
กลับไป
วิธีวิธีเหวี่ยงลำ
เออเออเออ
เหวี่ยงลำ
เวียงไปลำไป
เฮ้ยจริง
ยกมือ ยกมือลำดิ
แม่เขาส่งมาให้เล่นนะ ไอเราก็บ้าเล่นทุกมุกเลย
เอา
เปิดนะ
อันนี้จะจะตีไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ
ก็ชาวชาวบ้านเขาวางละลานไม่มั่ว
ไม่ต้องถามว่าพี่ตีทางซ้ายทางขวาพี่
มีมีมีตีมีตีไหม
เนี่ยฮะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเหวี่ยงลำจริงๆฮะกว่าจะเหวี่ยงได้ลำอยู่พักใหญ่ๆอ่ะ
ลำลา
โอ้โห
เอ้ยไม่แก้เลยลีลาโถ่ ไอ้นายก็เมาแล้วไม่มีไม่มีมุกแล้วอ่ะ
เอา
โยนไงแก้เขินโยนคนอื่นครับ
หนึ่งสองสามไป
ผมบอกเลยแล้วเล่นแล้วตบเอง
อ่ะพร้อม
เอา
นี่วิธีการตีจริงๆต้องก้าวเท้าซ้าย
เออเก่าครับ
ตั้งท่า
จะจะ
เออเออ
จะวิ่งร้อยเมตรเลย
ทหารทหารใหม่ทุกคนจะต้องต้องรู้ท่านี้ฮะ ตั้งท่า แทง
ใครว่างทีพี่มดตกน้ำที
ไปเข่ากล้องเลย
ตีตีถ้าตีได้แค่นี้นะไปชงเหล้ากินเถอะเชื่อผมไหม
ถนัดผมถนัดอยู่เรื่องเดียวใช่ไหม มุกนี้นี่เล่นทุกทุกทุกคลิปเลย
นี่
นี่ แต่ตะวันนี้คือการการให้
ได้ได้ป้าได้ป้าเดี๋ยวป้า
ให้เหยื่อในในปั้นกลมๆมันมันแตกฮะปลาพวกนี้มันจะมันจะเข้ามาลุมลำที่ว่าแตกอยู่บนหน้าน้ำ
ต้องเอาเต็มนี้
แต่มันดูดโฟม
ต้องเอาเต็มนี้นะ
เต็มได้เต็มเต็มเลยครับเต็มเลย
แม่ก็อยู่ยันเช้าเลย
ต้องเอาเต็มนี้ด้วย
เต็มเลยเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มฮะตลาดสดเปิดเปล่า
งาม
นี่นี่แต่งตัวยังหล่อมาก็ไม่ได้ตกปลาเขาอะมาเพื่ออะไรพี่
เอามากินเหล้า
มากินเหล้า
กินเหล้า หน้าที่หลักคือเนี่ยคอยปลดปลาชาวบ้านเขา
นั่น ใช่แล้ว
วันนี้พ่อได้กี่ตัวครับพ่อ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ทุกคลิป แต่ปลาทูตลอด
นี่จ้าเออ
ลึกนั่นแหละ
นี่น้องวิวพาน้อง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 สาวของพันวัด
มันโล่งมันโล่งเนี่ยทางขุงเนี่ย
ปล่อยปล่อย
อันนี้ผลงานผลงานในในในรอบสองชั่วโมงที่เพิ่งมาถึงนะฮะ
อ่า
มันมันถึงปอด
เปอร์เซ็นต์วันนี้ที่จะได้ปลากี่เปอร์เซ็นต์
ถึงปอดถึงตับเลย
ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วดื่มเหล้าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอามาเอาจริงอะ อันนี้คุณแม่อันนี้คุณแม่มาคุณแม่ด้วย
เออ มาเที่ยวมาเที่ยว
คุณแม่ไม่หวัดดีผมเอ้ยไม่หวัดดีกล้องเลย
พี่ตุ้ม
ต้องใช้ครีมอ่ะ
ทำไมอยู่ไปอยู่มาทำไมเราชักจะรับปาล์มหายเนี่ย
มาคณะฮาคณะฮา เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แม่แม่พันมอสเอ้ยแม่แม่พันวัดเขานี่นี่นี่ จริงๆแม่มา เอาเอาถือกล้องเลยเร็ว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  ของกู
เอาถือกล้องถือกล้องค่ะ
นั่นแหละ
ก็ต้องได้ดิ
ไปใกล้เลยใกล้เลย
เออไปไกลๆพี่มดเลย เออถ่ายปลาถ่ายปลา ปลาขึ้นแล้ว
ไหนไหนป้า
ไปก็
ไม่เอาเหยื่อขึ้นมาก่อนเดี๋ยวปลาปลาเอาปลาเอาเหยื่อขึ้นมาก่อน
ปลาหายไปไหน
เอาเหยื่อขึ้นมาก่อนเดี๋ยวปลาตามมา
บอกให้เขาถ่ายปลาถ่ายปลา
เออ
เมื่อกี้ปลาส่งโทรเลขมาเดี๋ยวตามมาที่หลัง
ตายแล้ว
พูด
รอก่อน
ได้ยัง ไม่ต้องพูด
อ่ะ
เออ
ใหญ่
นอน
หันมา
มาก
นอนนอน
หันมามาเลยมาเลย
ฮัลโหลครับ ครับ เอาเอานี่มือพี่จะรู้น้ำหนักปลาทันทีเลย
นี่
ใหญ่กว่าพี่แล้วกันไม่ต้องไม่ต้องไปดูน้ำหนักหรอกไอ้ที่มันแปลกกว่าเขาเพื่อนเนี่ยมันแดกอาหารเมื่อเช้ามาเยอะ
แต่อาหาร
มันมีเอ็นมีอะไรติดมาเถอะ
ปลาพวกนี้โตเร็วสองสามนาทีก็โตแล้ว
พี่มดบอกเอเอาที่ได้มาสับรวมกันแล้วชั่งกิโลป่ะ
น้ำฝนมันตกเนาะ
ลึบ
เอ้ยฝนมันแรงเนาะ
โอ้ยวัดทิ้งกระดิ่งหลุดไปนู่น
เออ
ไม่เป็นไรไม่ใช่กระดิ่งผมของยุทธนาเขา
ไม่เป็นไรเนี่ยผมไม่สนหรอก
นี่ มอสถึงนี้ด้วย
ปีดบอสลูกมา
กิปเปอร์ไปไหนเนี่ย
ได้ปลาไหม
ได้ครับได้ครับ
ใครพันขนาดนี้นะ
นี่ฮะ
นี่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 
ป๊อดป๊อด
เฮ้ยไอ้นั่นแม่มันไอ้นั่นแม่มันไอ้นี่ลูกมันมึงไปบอกลาแม่มึงก่อนลูกก่อน
เลอะเลือน
ดูดูท่าด้วยดูท่าโยนด้วย
ก็ปอด ดูท่าดูท่าพี่มดก็สิ
อย่างนี้เออ
ดูท่าพี่มดดิ
ดู เออ
มันกระแตใช่
เมื่อก่อนก็ไม่นะ
โอ้โห เล็งไปนู่น เล็งไปทางนู่น
ตีไปต้อง
พูดละลาน
ว่าเขา
โอ้ยอันเนี้ยละลาน
อ้าวไม่ต้องลงไม่ต้องลง
วิวดูมดนุ่น
พากันเร็ว
เอาพานรออะไรล่ะเต่าเหรอ
อืม ไม่มีเต่าให้ตกนะ
มันได้แค่ตอดเหรอไปฉวย
ประมาณนี้ประมาณนี้ พานวัดผู้สร้างภาพ นี่ พานวัดผู้สร้างภาพ
แสดง
แสดงนักแสดง ถ้ามีรางวัลอะไร มาม่าอะไรเนี่ยฮะ
มาม่าอวอร์ด
ได้
มาม่าอวด
แต่มีมีมีปลาป๋องสองป๋องอันน่ะรถพี่มดอ่ะ
ทอด
ฮะ แล้วถามจริงวันนี้คุณมาเพื่อมาเป็นตากล้อง
มันก็
เหรอ
โอ้
แล้วเนี่ยโฟมหายไปเลยนะ
ฮะ
โฟมไม่อยู่เลย
ถามผม
เออ
ถามใครต่อนะ
ก็บอกเห็นไหมเนี่ยโฟมไม่อยู่เลยบอกไม่ได้ถาม
ก็ไม่เห็นก็ลงน้ำไปจะเห็นได้ไงโฟมอ่ะ
แสดงว่าปลามันฉวยเนี่ยโฟมหายเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ นี่บอกใครอ่ะ
บอกทุกคน บอกกับคุณผู้ชมครับผม
แล้วผมอยากรู้เปล่า
โอ้
ผมบอกคุณผู้ชมไม่ได้บอกคุณ
แล้วผมอยากรู้เปล่าวะ
ก็เรื่องของคุณ
แล้วคุณพูดทำไมวะน่ะ
ก็เรื่องของผม
เออ
พอได้ไปนะ
เออ
พี่โม
ฝั่งนี้เลยฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้เปล่าได้เปล่า
สภาพ อ๋อ
ปลาปลาใครจะมันใครหมาเกินตัวเนี่ย
คัน คันนี้ไว้ตกสาหร่าย
เอายังไงยังไง
คันนี้ไว้ตกสาหร่าย ไม่ได้
แขวนเบ็ดต่อไม่ไม่แล้ว
เออไว้ตกสาหร่าย
เมาเหล้าครับเมาเหล้า
นี่ฮะ หมูโบ๊ท
โอ้
รวยนะหมูบดตกปลา
รวยอ่ะแสดงความรวย
โอ้เล็บสวยด้วย
เออ
ปกติปกติอยู่บ้านนี่ไม่ได้ใช้นี่นะ
เป็นคนเล็บสวยมากเลยเนี่ย
ใช้ไอ เอาหมูสามชั้นมาแฝนคอแทนนะไม่ได้แฝนพระ
เงินเดือนหมื่นสอง
บอกกล้องงี้
ซื้อเหยื่อตกปลาสองหมื่น
บอกกล้องงี้ว่าทำไงถึงเล็บถึงนิ้วมือสวย
เงินเดือนหมื่นสี่ให้หมื่นแปด
เออเล็บอันนี้ทำไฮไลท์มาครับผม
ล้างมือก็อะไรไม่มือสวยถามไหม
เออล้างมือกับยี่ห้อจระเข้ครับ
จระบี
จระบี
ตอนนี้ตอนนี้เอาถือว่าถือว่ามอสนำ
โทฟี่มาว่าที่หนึ่งครับ
มอสนำมอสนำอยู่โทฟี่ แต่ถ้าเรื่อง
มด มดได้กิโลนะกิโลนะ
แต่เรื่องปลาทูเนี่ยพ่อนำไปแล้ว
นะครับ ประมาณสิบครับ
เพราะพ่อได้ปลาทูติดต่อ
สิบโล
สิบขีดครับ
เนื่องเลยสามปี
พี่มดอะครับพี่มดกิโลแล้วครับประมาณกิโล
ถ้าให้รวมปลาทั้งหมดที่ผมได้ก็ ไม่ไม่ถึงขีด
อืม
ได้เหมือนปลา
วัด อย่าผมเหินเพื่อนอะไร
ผมเคยเหินบนลำยามยกแก้ว บินสูงแล้วเจอพายุอยู่ไม่ไหว
ใช่
หงถลาหาทางรอดเราผ่อนคลาย
แอม
ฟื้นเมื่อไหร่จะไปต่อขอสัญญา
เย้
อันนี้เรามีหมอประจำมาด้วยนะครับเพราะเพราะพี่มดเจ็บบ่อย
เรามีทีมแพทย์มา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  standby
มีปัญหาเรียกหมอตุ้มครับ
เอาทีมเอาไป
หนึ่งหกหกหกเก้า
ทีมแพทย์แบบบรรเทาหรือเอามาบันเทิง
แฮม
เหมือนเดิม
บันเทิง
เฮ้ย
ยังยังนี่แก้วเราอยู่นี่
วัฒนา วัฒนา
พูดสีละลาน
จ๋า
ไม่ไม่ตอบเหมือนรัตนาล่ะ
พูดสีละลานพูดสี
วัฒนา
ว่ายังไง
เออ เดี๋ยวไปขอหมอปลาให้ ได้ข่าวว่าโสด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกพี่โนดมางานแต่ง
นะครับไกลๆนั่นคือเขาบรรทัดนะครับ นี่
กี่เซนอะ
ประมาณสามสิบเซนครับ
ตรงนู้นเขาบรรทัดตรงนี้เขาบันเทิงนะครับ
และนี่ถึงเวลาฮะประมาณห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้วเดี๋ยวจะมืด ปลาก็ยังกินดีฮะฉวยดีฮะเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่เราตกได้กันวันนี้ เอ๊ะ มีพาน ในพานทั้งหลายแหละ วันนี้ปลาอะไรบ้างปลาอะไรบ้าง
ตะเพียนล้วนๆนะครับ
ตะเพียนล้วน ไซส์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 ก็มีค้าค้าอันไปเนาะ
เนี่ยโทโทฟี่โทฟี่
นี่นี่
เนี่ยโทฟี่ใครวันนี้ใครได้โทฟี่
หมอเลยครับ
พันมอสพันมอสได้ฮะ
ได้ได้ได้กระพงไปแล้วผมปล่อยไปไงมีมีกระพงตัวใหญ่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันปลาน้ำจืด
อ๋อ
ผมน้ำจืดก็มี
นี่เด็กเอ็นเด็กเอ็นที่จ้างมาชงเหล้าคนนี้ยังมีบทเหรอ
ค่าลูกปลามาเนี่ย
เออไซส์สวยครับไซส์สวยวันนี้นี่นี่
เหมือนเหมือนเหมือนวางอวนเลย
กินมันฮะกินมันอยู่ แต่ตอนเนี้ยเรากินมันแต่เราจะกลับบ้านไปกินปลา
นี่
มุกหรืออะไรครับ
น่า
เหมือนปลาหอยเลย
ลาลาลาคลิปให้หน่อยฮะลาคลิปให้หน่อย
ครับก็วันนี้ เราพอแค่นี้นะครับเพราะเราไม่ได้มาตั้งใจกางเต็นท์ครับไว้ฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
จบทริปนี้ขอช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องมดชอบแคมป์นะครับ แล้วก็ขอบคุณร้านนั่งยางแคมปิ้งครับกับความสนุกในครั้งนี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามว่าติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
อ่า
คลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้โหตั้งแต่กูทำคลิปมามีคลิปเนี้ยในปลาเยอะสุด
หกโมงกลับบ้านนะ
ฮะ
หกโมงกลับบ้านนะ
ผมออกอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ไปถึงไปถึงอู่ประมาณทุ่มครึ่งเฮ้ยแต่วันนี้ตกปลาวันนี้มันมากตั้งแต่สามสามคลิปที่เราทำมาเนี่ย
ใช่
วันนี้ผมผมรู้สึกของมัน
ผมได้ตกนะ
เออมันได้ปลาไง
เฮ้ยแต่มันกินไวเหมือนนี่นี่เลยนะ
ตีปุ๊บกินปั๊บ
เหมือนเหมือนปลาเลเลยนะ
แต่ผิดหวังที่ตั้งใจมามาเอาปลานินปลานินไม่เข้าเลือกตวง
ผิดหวัง
แวะตลาดเลยผ่านไปตลาดสดอยู่เว้ยเดี๋ยวแวะซื้อเลยแล้วทำเหมือนกันนะเนี่ย
ดำดำฮะวันนี้เรารู้สึกว่าดำเลยหน้าผมไม่ได้ใส่หมวกทุกคนเห็นเตรียมหมวกมาไม่มีใครใส่เพราะว่าเห็นนะ
ฝนมันตกไง
มันได้ความมันแล้วแล้วแล้วลืมว่าเฮ้ยแม่งร้อนหรือเปล่า
ผมว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ่า
ลืมยังไม่ได้ทาเซรั่มเซรั่มอะไรเลยคิดมันเดินไม่ได้ยังไม่ได้ทาเลย
นี่ลูกคุณหนูขนาดนั้นทริปหน้าต้องออก เฮ้ยจริงๆนะครบอยู่แก๊งนี้นะพรานทะเลแก๊งนี้นะผมไม่มีทางขาว
อยู่
สบู่อะไรไหนไหนให้พี่เขาขายหน่อยสบู่อะไรพี่
อีโมครับ
อีโม
หกสิบเก้าบาท
ใช้ดีไหมพี่อ่ะใช้ดีอ่ะใช้ดีผมซื้อ
ติดทนนานผู้ผู้ชายเวลาแบบว่าคนที่แบบว่าเดินทำงานบ่อยๆหรืออะไร
อ่า
มันมันใช้ได้นะครับ
ขาหนีบอะไร
สบู่นี้ผู้ชายไม่เหมาะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะจะอีโม
ไม่ใช่เขาชื่อแบรนด์เขาชื่อแบรนด์เขา
อ๋อแบรนด์อีโม
ผู้ชายหุ่นใหญ่ๆอ้วนๆนี่ใช้ดีเลยใช่ไหมขาหนีบขาเบียด
คนละตัว
ขาเบียดขาขาหนีบขาเบียดเนี่ยใช้ได้ดีเลย
เลย
เลอ
แล้วมี
ซื้อได้ที่ไหนช่องทางการซื้อ
ติ๊กต็อก
ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ตุ้มโชคชัยคีรีเดชนะครับแล้วก็ เอ่อฝาก TikTok ด้วยนะครับ
TikTok
เอ่อตุ้มปวดใจระยองครับผม
อ่าสั่งซื้อได้สองช่องทาง Facebook ของอ่าโชคชัยคีรีเดช
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็อ่า TikTok เหมือนกัน
ครับ
TikTok ก็
ก็ชื่อเดียวกัน
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์โทรทิ้งไว้ไหมเดี๋ยว
เบอร์เบอร์โทรไม่มีครับติดต่อ Facebook ได้เลยครับ
อ่า Facebook ได้เลยอ่าโอเค inbox มา inbox มา
ได้เลยครับ
เมื่อก่อนเมื่อ
พวกเราพวกเรามันหุ่นอ้วนทุกคนหุ่นมีพุงมันแน่นอนแหละฮะเวลาเดินบ่อยๆขา
ครับผม
ใช่ครับใช่
เบียด
ใช่ครับผม
ขาเบียดมันต้องใช้ไอ้นี่อีโม
อีโม
ใช่ฮะ
อีโม
สบู่อีโม
มันต้องใช้ฮะ
นี่แหละ
เออ ก่อนที่จะล่ำลาจากกันไปขอคนละหนึ่งคำคม
ไอ้นั่นไม่ใหญ่ครับแต่ไข่ตรงเตง
อี
ผมไม่ชอบกินไข่ดาวครับแต่ผมชอบกินไข่เจียวครับ
ทำไมครับไข่เจียวเป็นไงครับ
นี่
เพราะเจียวแล้วเพราะรักครับ
ถ้าคนใด
เฮีย
ไม่ได้อีกแล้ว
ที่ถูกเจียว
ปีดปีดเลย
อ๋อ
ถ้าคนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนที่ถูกใจทำไมไม่ได้ลุกเด้
เออ เนี่ยกำลังคิด
วันนี้นะฮะคลิปนี้เต็มที่แล้วของสำหรับพวกเรามืดแล้วด้วยฮะเดี๋ยวแสงไม่ได้ เราก็ลำลาไปก่อนคณะพรานทะเลพวกเราทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะอีกหนึ่งพันขับอีกคันหนึ่งวันนี้พวกเราพรานทะเลขอลาไปก่อนฮะ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ bye bye
ฝากร้านนั่งยางด้วยนะครับ
เฮ้ย